สพฐ.ร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ดร.พิเชษฐ์ โพธิ์ภักดี เลขาธิการกพฐ.ร่วมประชุมโดยมีศาสตราจารย์ ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งการประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพิจารณาและติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ โดยมีระเบียบวาระสำคัญ ได้แก่ การรายงานสถานะทางการเงินและการบริหารงานส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการ ประจำปีงบประมาณ 2568 การพิจารณาร่างหลักเกณฑ์และการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการการพัฒนาและพัฒนากฎหมายด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ รวมทั้งการพิจารณาความเห็นชอบการใช้จ่ายเงินงบประมาณส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการประจำปี 2569 การประชุมในครั้งนี้เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายและแนวทางการพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการให้มีคุณภาพและทั่วถึงมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับเป้าหมายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการสร้างโอกาสการศึกษาอย่างเท่าเทียมสำหรับทุกคน